พี่แจ๊คมาตะโกนเลยตะโกนเลยตะโกนเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้ฉันก็ฟ้องทำลายร่างกายฉันน่ะ
ศิลปินคุณมีสิทธิ์อะไร
แจ็คกับแจ็คสันมาสามปี ผัวกู
สติไม่ดีแล้วพี่
กูราคานะใครรับรู้เนี่ย
เรื่องของคุณไม่เกี่ยวเดินลง
แจ็คมาสามปีแล้วทำไมอ่ะ
เขาไม่ใช้
เดี๋ยวไหม
เ
เดี๋ยวลงด้านนี้นะครับ
แม่ค่ะ
พี่เขาสติไม่ดีอ่ะ ไหนขอดูแชทหน่อย ไหนไหนไหนขอดูแชทหน่อย
พี่ตัวไปพอพี่สั่งเลยเหรอ
เขาสติไม่ดี
เดี๋ยวจะมีผู้บริหารของสปอนเซอร์อยู่ข้างในด้วยค่ะ
พี่ระวังนะเอากาเข้าไปเยอะๆเลยระวังเขามีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้